วันนี้มีส่วนเสริมเจ๋งๆที่จะทำให้ Google Form นั้นสามารถจับเวลาได้ ส่วนจะเจ๋งขนาดไหน ชวนทุกท่านไปหาคำตอบในคลิปนี้ครับ ส่วนเสริมเจ๋งๆของ Google Form ที่ครูทั่วจักรวาลต้องรู้จักครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ อย่างที่โพสต์ลงไปใน Facebook ของ Teachdent Share แล้วว่าจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับส่วนเสริมหรือ Add-on ของ Google Form ที่ชื่อว่า Quilgo นะครับ ถ้าเกิดผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเจ้า Quilgo เนี่ยนะครับ เป็นส่วนเสริมที่ จะใช้จับเวลาได้จริงหรือไม่ แล้วถ้าเกิดจับได้จริงเนี่ยจะมีวิธีการในการทำและนำไปใช้ยังไงนะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นชวนทำความเข้าใจร่วมกันนิดนึงครับสำคัญมากๆเลยคือหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้พาทุกท่านไปเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างแบบทดสอบ เพราะฉะนั้นใครที่ยังสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form ไม่เป็นเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองไปหาเรียนที่ Youtube ดูนะครับ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของ Teachdent Share ก็ได้ แล้วสิ่งที่อยากทำความเข้าใจอันที่สองนะครับ ก็คือว่าอีเมลที่ผมจะพาทำเนี่ยเป็นอีเมลของสถานศึกษานะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าอีเมลแบบ Gmail ธรรมดาเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า เหนือสิ่งอื่นใดครับ คืออยากให้แต่ละท่านเนี่ยลองไปทดลองดูนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยเผลอๆพรุ่งนี้เปลี่ยนละนะครับ เปลี่ยนละ อาทิตย์หน้าเปลี่ยนละ เดือนหน้าเปลี่ยนแล้ว แต่เราจะรู้และมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ก็ต่อเมื่อ เราไปทดลองด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะแนะนำว่าอยากให้ไปทดลองด้วยตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเริ่มต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแบบทดสอบแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่เพิ่มเติม แล้วกดไปที่ส่วนเสริมนะครับ เมื่อกดไปที่ส่วนเสริมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของ Google Workspace Marketplace เหมือนกับตลาดของ Google นะครับ ที่เป็นส่วนเสริมที่เหมาะสมนะครับ ที่ใช้ได้กับ Google Form ซึ่งมีอยู่หลายอันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ลองมาเลื่อนดูเยอะมากๆ แต่ว่าตัวที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ คืออันที่สี่แถวบนสุด ก็คือเขียนว่า Quilgo Timer นะครับ ผมลองกดเข้าไปนะครับ ก็จะเขียนว่า Quilgo Timer นะครับ อันนี้แหละครับที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ผมก็หน้าตาจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะกดไปที่ปุ่มติดตั้ง นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี pop up ขึ้นมาให้อ่านเตรียมพร้อมติดตั้ง เราก็กดต่อไปนะครับ เมื่อเรากดต่อไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้เลือกอีเมลนะครับ ในที่นี้ผมก็จะขออนุญาตเลือกอีเมล แล้วก็กดข้ามไปเลย แล้วก็กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตตรงนี้ หลังจากที่เรากดอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เราต้องกดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อมาที่ขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับ เราจะยังไม่กดเสร็จสิ้น ยังไม่กดเสร็จสิ้นนะครับ แต่เราจะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่าตั้งค่าเพิ่มเติมให้เสร็จสมบูรณ์ในขณะนี้ ตั้งค่าเพิ่มเติมให้เสร็จสมบูรณ์ในขณะนี้ ผมจะกดนะครับ หลังจากนั้นเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่แบบนี้ เมื่อเปิดแท็บใหม่นะครับ ก็จะพาเราวิ่งมาที่เว็บไซต์ Quilgo dot com นะครับ Turn your Google Form into online test นะครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม sign in with Google sign in with Google นะครับ กดหนึ่งครั้งเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเลือกอีเมลของตนเองนะครับ แต่ว่าในที่นี้เราเลือกแล้วก็เลยวิ่งเด้งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเจอนะครับกับที่เป็นคล้ายๆอีเมลที่เป็นตัวอย่างหรือว่านะครับฟอร์มนะครับที่มีการสร้างแล้วเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราสามารถลบทิ้งได้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตลบแบบนี้หมดเลยนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ สังเกตดูนะครับคำว่า chapter สาม รู้จักกับโปรแกรม Web Page Maker เนี่ย ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่านะครับ แต่ละท่านเนี่ยกดติดตั้งนะครับ ผ่านนะครับ ฟอร์มแบบทดสอบที่ชื่ออะไรนะครับ ที่ชื่ออะไร ในที่นี้ของผมมันเป็นอ่า chapter สาม Web Page Maker ป หกทับหนึ่ง มันก็เลยขึ้นปรากฏตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า create test นะครับ create test แล้วหลังจากนั้นครับ as respondent ตรงนี้นะครับ ที่คุณครูเนี่ยจะต้องใส่อีเมลของนักเรียนแต่ละคนลงไป เพราะว่านะครับระบบเนี่ยมันจะส่งแบบทดสอบเนี่ยไปให้นักเรียนในอีเมลเลย แล้วนักเรียนเนี่ยก็กดผ่านลิงก์แล้วก็จะเปิดแบบฟอร์มที่เป็นแบบทดสอบขึ้นมาให้ทำนะครับ ขึ้นมาให้ทำอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่มีอีเมลเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง ซึ่งก็อาจจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเขาจะต้องอ้างอิงนะครับในการใช้อีเมลเป็นตัวหลักในการที่คุณครูเนี่ยจะส่งไปหาได้นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมขอลองศึกษาวิธีการอื่นก่อนว่ามันสามารถทำเป็นแบบสาธารณะได้ไหม แต่จากที่ลองแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเปิดเป็นสาธารณะแล้วเนี่ย มันทำได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่นะครับ ผมเตรียมอีเมลไว้แล้วนะครับ เป็นของ TEACHDENT Story แล้วกด Enter นะครับ มันสามารถเพิ่มเมลเยอะๆได้ โดยการใส่คอมมาคั่นตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมขออีกสักคนหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวขอนึกอีเมลก่อนนะครับ โอเค ขออนุญาตใส่อีเมลเข้าไปเพิ่มนะครับ at gmail เห็นไหมครับว่าตอนที่เราใส่อีเมล as respondent เนี่ยหรือว่าเราจะส่งไปให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องมีอีเมลของสถานศึกษาก็ได้ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ Gmail ธรรมดานะครับ ต่อไปในส่วนสำคัญครับคือตรงนี้เลย timer duration ก็คือจำนวนนะครับของเวลานะครับ หรือระยะเวลานะครับ ซึ่งเราสามารถใส่นะครับเป็นนาทีได้ อย่างเช่นผมใส่เป็น สอง นาทีนะครับ หรือจะใส่เป็น สามสิบ นาทีนะครับ หรือจะใส่เป็น หนึ่ง นาทีก็ได้ ในที่นี้ผมใส่เป็น สอง นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ติ๊กช่องนี้ไว้ครับสำคัญมากๆก็คือ auto close form when time over เมื่อหมดเวลาระบบจะตัดทันทีเลย ถ้านักเรียนไม่ได้ส่งข้อสอบ รอบนั้นสอบ สิบ ข้อก็ได้ศูนย์คะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเน้นย้ำมากๆ เวลานำไปใช้นะครับ ในส่วนช่องซ่อนเวลากับ Enable Camera Tracking เปิดไม่ได้เพราะต้องสมัครเป็นตัวเต็มหรือว่าพรีเมียมนะครับ อีกอันนึงที่เราจะกดก็คือ Allow to view quiz score and result after submission คือเมื่อนักเรียนกดส่งแบบทดสอบแล้ว นักเรียนสามารถที่จะดูคะแนนได้ทันทีนะครับ สามารถที่จะดูคะแนนได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ เราใส่อีเมลเรียบร้อย ติ๊ก Auto Close Form เรียบร้อย Allow to view quiz score เรียบร้อย กดปุ่ม create นะครับ กดปุ่ม create ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราทำอะไรต่อครับ เรากดไปที่ปุ่ม send test นะครับ ปุ่ม send test ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมีลิมิตนะครับ ตอนแรกมันเป็นเลข หนึ่งร้อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเลข เก้าสิบแปด นะครับ เป็นเลข เก้าสิบแปด น่าจะส่งได้ หนึ่งร้อย คนนะครับ ลิมิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย คนนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวยังไงจะขอหาข้อมูลแล้วก็จะมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นครับทำไงครับ กดติ๊กนะครับที่อีเมลที่เราต้องการจะส่งให้ สมมุติมี สิบ คนก็ติ๊ก สิบ คนนะครับ หรือจะ select all นะครับ ก็ได้ deselect all ก็ได้ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องมาไล่ติ๊กทีละคนเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม next นะครับ อ่า แล้วผมจะลองเขียนว่าสอบปลายภาค อ่า โอเคนะครับ ให้ส่งเป็น message นะครับ เป็นข้อความเข้าไปในกล่องจดหมายด้วยเนาะ แล้วผมกด next อ่า นะครับ มีการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ กด send test โอเค กด send test เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปตรวจสอบดูในอีเมลนะครับ อ่า โอเคนะครับ เราตรวจสอบดูในอีเมลก็จะมีอีเมลส่งเข้ามาแบบนี้นะครับ มีอีเมลส่งเข้ามาแบบนี้ ผมก็จะกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะบอกว่า อ้าว ใครเป็นคนส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อสอบมา สอบเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มีข้อความที่เขียนไว้เมื่อกี้ว่าสอบปลายภาคนะครับ นักเรียนก็จะกดเปิดนะครับ open form open the form นะครับ เมื่อนักเรียนมาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนมาหน้านี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีข้อความให้อ่านว่าสอบเรื่องอะไร มีเวลาสอบกี่นาที แล้วก็แจ้งเตือนด้วยว่าเมื่อหมดเวลาแล้วนะ จะต้องรีบกดปุ่มส่งไม่งั้นนะครับ ฟอร์มนี้จะถูกปิดไปนะครับ ซึ่งต้องระวังด้วย แล้วผมจะทำเสียง acting over ทำไมครับเนี่ย โอเคครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า open the form นะครับ แล้วก็เข้ามาที่แบบทดสอบที่มีการจับเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราตั้งกันไว้ สอง นาทีนะครับ ผมก็จะกดนะครับ ใส่ชื่อเล่นเป็น ที ดี เอส นะครับ แล้วก็ทำข้อสอบสบายใจเฉิบนะครับ อ่า โอเค ทำข้อสอบ อ่า โอเค เหลือเวลา หนึ่ง นาที สมมติว่าผมกดส่ง นักเรียนคนแรกกดส่งแล้วสามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ อ่า อะไรห้าเต็ม สิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาที่อีเมลของนักเรียนอีกคนหนึ่งที่มีการส่งนะครับ อ่า มีที่มีการส่งตรงนี้นะครับ แล้วผมจะกด open the form นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด open the form สังเกตดูนะครับว่าของคนเอ่อคนแรกที่ส่งไปแล้วเนี่ยนะครับ คะแนนเข้าไปแล้ว แต่ว่าก็ยังจับเวลาอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าถ้าเกิดเวลาหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองปล่อยให้เวลาหมดนะครับ ก่อนที่เวลาจะหมดเราก็จะนั่งร้องเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ทุกท่านฟังด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารับถอยหลังพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาปิ้งนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดีนะครับที่เราส่งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเสียใจด้วยคุณส่งแบบทดสอบไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับส่วนเสริมที่ชื่อว่า quilgo dot com นะครับ ซึ่งเมื่อทุกท่านได้นำไปใช้แล้วเนี่ย มีแง่มุมอะไร มีคำถามสงสัย หรือพบประเด็นอะไรที่เจ๋งๆเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ส่วนที่จะทำเป็นแบบสาธารณะ เดี๋ยวขออนุญาตศึกษาแล้วจะมาทำคลิปให้ดูในตอนต่อไปนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นเรื่องที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เป็นเรื่องที่โอ้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ ก็อย่าลืมส่งต่อให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดทุกท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ เดินไปด้วยกัน เดินไปได้ไกล เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ ดีใจที่ได้ทำคลิปนี้และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกัน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ Quilgo dot com อย่าลืมไปลองนะครับ